คลิปในวันนี้เรามาอยู่กับเกมเกมใหม่นะครับ บอกได้เลยนะว่าคลิปวันนี้นะครับรายละเอียดครบๆสนุกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าความรู้สึกของผมหลังจากเล่นไป 24 ชั่วโมงเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Ranger X นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือผมเล่นไป 24 ชั่วโมงเนี่ยแปลว่าเกมมันสนุกไหม ก็แน่นอนครับว่าจะต้องสนุกระดับหนึ่งนะ มีอะไรที่น่าสนใจระดับหนึ่งเลยนะ ต้องเรียกได้ว่าทีม LD เนี่ยก็คือทีมที่ทำเกมนี้เนี่ยเขาพัฒนามาอย่างยาวไกลมากๆนะ ซึ่งผมก็คอยติดตามมาตลอดแต่เกมนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าเป็นของจริงครับ คือของจริงคือในฐานะของคนที่เล่นเกมมาแนว TD แนวนู้นแนวนี้มาเนี่ย อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราไม่สามารถที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับ TD อะไรเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นอีกแนวหนึ่งเลย แล้วซึ่ง mechanic ที่เขาออกแบบมาหลาย ๆ อย่างเนี่ย ผมมองว่าน่าสนใจในระยะยาวนะครับ แต่ตอนนี้มันอยู่ในช่วง Early Access หรือในช่วงที่ใกล้จะ Release เฉย ๆ เพื่อน ๆ เนี่ยจะได้เล่นอีกทีในวันที่ 16 นะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปไปก็คืออีก 3 วัน อยาก AFK 24 ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง ZNOOZE ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เพื่อนๆจะได้เล่นเกมนี้กันอย่างเป็น Official แล้ว แล้วผมบอกได้เลยนะว่าตอนนี้ที่ผมเล่นมายังไม่เจอบั๊กเลยครับ แล้วก็สนุกมาก คือสนุกมากในฐานะของการที่มันก็มีทั้งส่วนที่ชอบแล้วก็ส่วนที่ไม่ชอบด้วย แต่ผมแค่จะบอกว่ามัน positive มากกว่า คือบวกมากกว่า สนุกมากกว่า ในส่วนที่แบบมันยังไม่สนุกเนี่ย มันก็คงต้องรอปรับแก้ไปนะครับผม ซึ่งในเกมเนี่ยมันมีความหลากหลายมาก มันจะมีแบบง่ายไปเลย คือแบบพวกคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยง่ายไปเลย แล้วก็ยากมากๆ แต่ไอ้ยากมากๆเนี่ยก็สนุกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะไล่ไปทีละข้อเลยนะครับผม โอเค เรื่องแรกก่อนเลยครับ UI UX นะ UI UX คืออะไร UI UX ก็คือหน้าต่างด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้เราไปกันยาวๆนะครับ ผมจะไปกันเรื่อยๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าเกมเกมนี้เป็นยังไงนะครับ อย่าพลาดที่จะรับชมนะ ถ้าเรียกได้ว่าถ้าเอาง่ายๆอ่ะผมขายไว้อย่างนี้เลยว่านะ ว่าแบบว่าถ้าเพื่อนคนไหนยังไม่ดูเนี่ย ผมฝากแชร์ไปให้เพื่อนคนนั้นดูด้วยนะ เพราะเกมนี้มันน่าสนใจมากนะครับ โอเค UI UX ครับทำออกมาได้ดีครับ การกดอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าเป็นการกดหมดเลยครับ แล้วก็ทุกอย่างนะไหลลื่นมาก อีกอย่างหนึ่งสำคัญมากๆนะครับ ที่ผมจะพูดต้นคลิปก่อนเลยนะ ผมกลัวคนดูดูไม่จบนะครับ ก็คือเรื่องของ maintenance คือเขา optimize มาดีมาก คือผมแค่จะบอกว่ามือถือเนี่ยลื่น ลื่นเลยอะ่ะ มือถือไม่ดีเนี่ยลื่นเลย คือเล่นได้ลื่นๆเลยครับ ลื่นแบบที่ผมไม่เคยเล่นเกมไหนมาก่อนเลยอะ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันลื่นเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟ beta หรือเซิร์ฟคนไม่เยอะ แต่อย่างน้อยคือไอ้เซิร์ฟ test ที่ผมเล่นเนี่ย ผมลองเอาไปเล่นใน emulator อะโคตรลื่นเลยเว้ย เรียกได้ว่าแบบโอ้โห มันเหมือนแบบเนี่ย มันเหมือนเล่นแบบเล่นในคอมตามปกติเลยครับ แปลว่าในเรื่องของ performance บางคนบอกเอ้ย มันจะกินสเปคอะไรหรือเปล่า เกมนี้ผมว่าไม่น่าจะกินสเปคใดๆเลยเว้ย มันน่าจะ clean มากๆนะครับ ด้วยความที่ว่าข้อมูลมันยังน้อยด้วย แต่ข้อมูลน้อยเนี่ย แต่ unit ที่เปิดตัวใน release เนี่ย ผมจะบอกนะว่าเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆครับ นี่ยังไม่รวม UPD ที่จะเข้ามาอีกนะ เนี่ย ตอนนี้ผมได้ unit มาเยอะมากๆครับ ณ ปัจจุบันที่เขาอัปเดตเข้ามาเนี่ยจะมี Pirate World นะครับ เกี่ยวกับ One Piece นะ อันนี้น่าจะเป็น S นะครับ spoil ไว้ก่อนเลย คาตาคุรินะ ต่อมานะครับ Dragon Orb Dragon Orb เนี่ยจะมี Legendary Saiyan นะครับ ก็คือเป็นโบรี่ อันนี้จะเป็นเหมือนโกชิต้านะครับ อ่ะแล้วมีโบรี่ที่เป็น shiny ด้วยนะ แล้วก็จะเป็นโกคูนะครับ แล้วก็พิโกโล พิโกโลก็คือ spoil เลยกัน Orange พิโกโลนั่นเองนะครับ อ่ะ Evil Defeat นะครับ จะเป็น Demon Slayer นะ ผมไม่อยากจะ spoil อะไรเยอะแล้ว ให้ทุกคนเดี๋ยวผมไปดูระบบอีกที ทุกคนก็จะรู้เพิ่มเติมเองนะครับ Ninja Clash นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของนารูโตะนะครับ ต่อมาเนี่ย Strongest Hero เนี่ยจะเป็น One Punch Man นะ แล้วก็ Special Student เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับจูจูสึไคเซนนะครับ ต่อมาเนี่ย Order เนี่ยจะเป็นเรื่องอื่นๆ ที่เขาแทรกเข้ามาอย่างเช่น Solo Leveling Fate JoJo แล้วก็ดันดาดัน มี Hunter x Hunter เล็กน้อยด้วยนะครับ ก็คือเป็นคีรัวนะการ์ตูนเยอะมาก แต่บอกเลยนะว่า ลื่น ลื่น <laughs> ข้อมูลเยอะลื่นหนำซ้ำคือระบบเยอะมากเกมนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่ข้อ 2 ก่อนละกัน คือผมไล่เป็นข้ออย่างนี้ เรื่องของ UI UX เนี่ยดีมากครับ ระบบอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมเข้าใจง่ายมากครับ เลือดไหลลื่นมาก แล้วก็เรื่องของไอ item อะไรเงี้ยหน้าต่างเนี่ยกดได้ดีหมดครับ กด quest ขึ้นมากด Diary Daily อะไรเงี้ย กดโปรไฟล์ครับ กด Title คือทุกอย่างไหลลื่นหมด ไม่มีปัญหาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Stat กด Warp Summon กด Area ขึ้นมา เปิดปิดหน้าต่างอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะเป็นการสุ่มนะครับ อย่างเช่นการสุ่มกาชา อ่ะ เดี๋ยวผมลองสุ่มให้ผมเพชรน้อยแล้วสุ่มไปเยอะแล้ว เนี่ย ดีหมดครับทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็เรื่องของแอนิเมชันตอนเปิดด้วยทุกคนดูดิ โอเคเลยครับ โอเคเลย นี่ เห็นปะ แล้วก็ต่อมานะครับ ข้อที่2นะครับ อันนี้ UI UX ผ่านแล้วนะ ผมผ่านไวๆเลยนะ ก็คือผมตกนะครับ ไม่มีอะไร <laughs> UI UX เนี่ยทุกคนเห็นได้ชัดแล้วทุกอย่างดีมาครับในเกมก็ดีครับ ไม่ต้องห่วงเลย ในเกมคือบรรยากาศโอเคมากๆนะ บรรยากาศในเกมอ่ะดูเข้ากับธีมสุดๆครับ เนี่ยมันจะมีความเป็นตัวของตัวเองระดับหนึ่งครับ แล้วก็ภายในด่านเนี่ย สวยงามบอกเลย จุดอะไรต่างๆ ตั้งแต่เล่นมาผมไม่ค่อยติดอะไรสักอย่างเลยครับ เห็นปะภายในดงในด่านอะไรเงี้ยโอเคหมดเลยครับ feeling การลงการเล่น การ warp การแบบเนี่ยขึ้น สมมุติว่าถ้าเราจะไปดูตรงนี้มันก็จะขึ้นให้ดูว่า challenge มันเปิดอะไรบ้าง ชื่อ challenge มันขึ้นมาเป็นเหมือนแบบ pop up มาเลยนะครับ ไม่ได้เป็นเหมือนที่ AA อะไรเงี้ยเหมือน challenge ของ AA เนาะ แล้วก็ระบบ mechanic เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ Tower Defense นะมันจะคล้ายๆครับใช้แบบคล้ายๆกัน แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ โอเคต่อมานะครับ เรื่องที่ผมชื่นชมมาตลอดเกี่ยวกับทีมทีมนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ VFX ครับ VFX เนี่ยใน ถ้าคนเล่น Anime Vanguard มาเนี่ยเกมนี้จะสังเกตดูว่า VFX เนี่ยจะต่างกับ Anime Vanguard เลยเขาจะมีความเยอะแต่สวยงาม ผมบอกเลยนะว่าสวยงาม เดี๋ยวผมจะพาไปดู cosmetic แต่ละตัวเลย cosmetic แต่ละตัวเยอะมากๆ คือณปัจจุบันเนี่ย patch release เนี่ยมีอะไรให้เล่นเยอะมากๆนะ cosmetic อันแรกนะครับซงจินบูผมจะเอาให้ดูนะครับ ไง เท่ปะ ควรดูมีดมันดิ ดูแสงดูอะไรอะสวยนะครับ สวยเลยท่ายืนมีการ idle มีการแบบหายใจ มีการขยับตลอดเวลา อันนี้ทำออกมาได้ดีครับ ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ไปดู cosmetic Legendary Saiyan นะครับ ก็คือโบลี่นั่นเอง อ่ะ คุณดูโบลี่ดิ เท่นะ อันนี้คือเท่นะสำหรับผมอ่ะ อันนี้คือถ้าคุณ EVO เนี่ยจะเป็นอีกแบบนะ อันนี้ไม่ได้ EVO นะครับ ของโบลี่ของผมยังไม่ EVO นะ ต่อมานะครับจะเป็นอ่ะ King Ant ยังไม่มีนะ แต่ละตัวมันจะมีไม่มีอย่างเงี้ยแหละครับ แต่ผมบอกเลยครับ patch เปิดตัวเนี่ย cosmetic เยอะมาก ของแชงเท่มากเห็นปะสวยครับ เรียกได้ว่า cosmetic สวยมากแบบนี้สำหรับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นการแอนิเมชัน idle ยืนอยู่เฉยๆ หรืออะไรเงี้ยสวยครับ เหมาะแก่การสะสมมากๆ ต่อมานะครับเป็นอิตาดูริยูจิของผมเป็น shiny ด้วยนะ ผมโชคดีที่ได้ shiny จะบอกอีกอย่างหนึ่งคือ rate เกมนี้คือปล่อยง่ายมากๆ คือมันจะมีง่ายบ้าง ยากบ้างก็แล้วแต่ดวงเลย แต่การสุ่ม mythic ออกมาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับเกมเกมนี้นะครับ แล้วตู้จะมี 2 แบบก็คือเป็นแบบ Standard กับ Rate Up Rate Up เนี่ยจะปลดได้ตอนเลเวล 15 ทุกคนต้องไปเล่นพวก story ก่อนเขาถึงจะเปิดให้นะครับ Rate Up เนี่ยมันจะต่างกับ Standard ตรงที่ว่า Rate Up เนี่ยมันจะรวมทุกตัวเลยนะครับ ในเกมนะตอนนี้นะ ส่วน Standard เนี่ยมันก็จะคล้ายๆ A แหละ มันก็จะรวมแค่ตัวที่เราอยากได้เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ Standard จะเป็นอะไรที่ดีกว่า Rate Up นะสำหรับผมเพราะใช้เพชรน้อยกว่านะ โอเค ผมจะพาไปดู cosmetic เพิ่มเติมอีกครับสำหรับนี่ เซเบอร์ สวยมากเซเบอร์เหมือน Anime Destiny เลยครับ แต่มันคือทีมเดียวกันทุกคนต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับ อะไรที่เขาเคยใช้ไปแล้วเขาก็ adapt มาใช้เพิ่มเติมนะ อ่ะ ทาฟาก้ารอครับ ทาฟาก้ารออันนี้คือเป็น shiny นะทุกคน อันนี้เป็น shiny แต่ไอพวกตัวสีทองอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้มีอะไรสวยมากมายครับ นี่ อ่ะฮ่าฮ่าเป็นไง เท่ป่ะหนวดดำ มี cosmetic เยอะมากครับ ตอนนี้นะนับ patch เปิดตัวนะครับ cosmetic เยอะมาก บางตัวก็จะไม่สวย เพราะว่าเขาไม่ได้จะใส่อะไรเยอะไงเนี่ยหูยาวไม่ได้มีสายฟ้า ถ้าอยากจะใส่ฟ้าสวยๆเนี่ย มีอันอะไร มีอันแบบ epic หรือว่า rare เลยครับ เท่ปะ สวยนะ นี่คือ cosmetic ของ epic นะ อันนี้คือต้องสุ่มครับ และมันแล้วแต่เกมด้วย มันแล้วแต่เกมด้วยว่าเขาอยากจะทำให้ cosmetic ไอต่างๆ จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตัวอย่างพิโกโลเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าจะมี cosmetic แต่มีนะ แล้วก็มีท่ายืนให้ด้วย มีจะงอยออกมาน่ารักน่ารักด้วย เห็นปะอันนี้คือมันเป็น cosmetic สีม่วงไง มันก็เลยไม่ได้เอฟเฟกอะไรเยอะนะ แต่ผมว่ามันก็เท่นะครับสำหรับคนที่อยากจะใส่หรืออะไรอย่างนี้ เหมือนทันจิโร่เนี่ยจะมีก็ต่อเมื่อคุณจะต้องอีโวก่อนนะครับ ซึ่งผมก็อย่างที่บอกอะ rate มันดีมากครับ shiny อ่ะมันไม่ได้หายากเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเกมเกมนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับ Anime Vanguard อย่างหนึ่งก็คือมันเป็นระบบแบบนั้นไปเลย Anime Vanguard ยังหา reroll จากที่อื่นได้แต่เกมนี้ไม่ใช่ครับ เกมนี้เนี่ยจะได้ reroll จากการย่อย shiny เท่านั้น แล้วอัตราการ drop shiny เนี่ยมันง่ายมากๆ คือมันน่าจะเป็น feature หลักที่เขาอยากให้ทำแบบนั้นเลยคือ shiny ไม่ได้ออกยาก มันไม่ได้หาอะไรยากขนาดนั้น แต่ shiny เวลาได้มา สามารถเอาไปสุ่มแลก reroll ได้ ทุกคนจะไปหา OP Trade ได้แบบไม่ยากเท่าไหร่นะครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆคือ cosmetic ตัวนี้ครับ โคตรสวยเลยนะครับผมอะแม่งเท่มากเลยเว้ยทุกคนดูดิ มันใส่แว่นด้วยอะแต่ผมใส่แว่นซ้อนไง แต่เท่มากทุกคนดูดิ ดูพวก อะไรอย่างนี้ดิ cosmetic อะ โอ้โห คือผมเพิ่งเคยเห็น cosmetic map ที่ทำคิสรุออกมาได้เท่ขนาดนี้ครับ ดูแสงที่ออกมาจากขาดูท่ายืนอะไรเงี้ย ผมเลยบอกว่าเรื่อง VFX แบบนี้ทำได้สุดมาก แล้วที่ทุกคนจะเห็นอีกอย่างหนึ่งเลยคือเรื่องของแอนิเมชันต่างๆ ใน map นี้ทำออกมาได้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ดีนะครับ มันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์แย่เลย หลาย ๆ อย่างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ๆ ครับ ก็เรียกได้ว่า ก็แล้วแต่ทุกคนและ อันนี้ผมเอามาให้ดูนะ แต่ผมว่าหลาย ๆ อย่างมันดูดีครับ มันดูดี แล้วก็ต่อมานะ ตอนนี้เราไปกัน4หัวข้อนะครับ UI UX ทุกคนโอเคไหม แล้วก็บรรยากาศในเกม ทุกคนโอเคไหม ผมโอเคนะ แล้วก็ VFX ครับ พวกเอฟเฟกต่างๆครับ ดูดีนะ ต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของแอนิเมชันพัฒนามาได้ดีมากๆครับ การออกท่าทางถึงแม้ในเกมจริงเนี่ย จะมีตอนต่อสู้ให้ดูน้อย เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันตอนต่อสู้นะครับ คือตอนต่อสู้เนี่ย mechanic ของเกมเนี้ยผมขออนุญาตไปลงผมปลดหมดแล้ว ผมบอกว่าผมเล่น 24 ชั่วโมงก็คือผมปลดหมดแล้วนะครับ คือตอนต่อสู้ของเกมเนี้ยอันนี้คือระบบเข้าเกมนะทุกคน ผมบอกเลยทำดีนะครับ ไม่มันไม่ไกลกานะ ไม่ไกลกานะ คือตอนโหลดก็คือมีให้โหลด ก็คือแบบถ้าตาไหนโหลดช้ามันก็จะโหลดช้าจริงๆ อะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่าง UI อ่านง่าย ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมไม่ค่อยติดอะไรเลย เพราะว่า UI มันอ่านง่ายครับ แล้วก็จะมีระบบคล้ายๆกับ Anime Vanguard ที่เขาเอามา adapt เพิ่มเติมก็คือ คุณสามารถที่จะใส่ตัวละครก่อนจะเริ่มได้นะครับ แล้วก็กดโหวตเมื่อพร้อมได้ไม่ต้องมีการนับถอยหลังใดๆนะ นี่ตัวเกมมันจะมี auto play อย่างนี้ auto play มันคือระบบที่มันจะสุ่มไปเรื่อยๆ เมื่อเงินถึงมันก็จะกดกดกดตัวไหนที่มัน cooldown เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยดูโอคารุนนะ คือเกมนี้มันจะใช้ skill ก็ต่อเมื่อ อันนี้คือการต่อยปกตินะทุกคน ตัวละครมันจะใช้ skill ก็ต่อเมื่ออะไรรู้ปะก็ต่อเมื่อมันจะแยกกันอย่างนี้ครับ damage การโจมตีปกติกับ damage ability จะแยกกันนะ เนี่ยเห็นปะขึ้นเต่า แยกกันนะครับ กว่ามันจะใช้ขึ้นเต่าเนี่ย มันจะต้องรอ cooldown ถึง 5 วินาทีมันถึงใช้เห็นไหม ability cooldown กับ damage cooldown มันแยกกันครับ มันไม่ได้ใช้รวมกันนะครับ อ่ะเห็นไหมทันจิโร่จะฟันเป็นน้ำก็ต่อเมื่อ ability cooldown เสร็จ ซึ่งมันไม่มีให้เรา cooldown หรอก มันจะนับของมันเองครับ อันนี้ผม OP แล้ว ผม OP แล้ว คือข้อเสียของเกมนี้ตอนนี้มันก็คือมันเล่นง่ายครับ แต่คอนเทนต์ทั่วไปเล่นง่าย แต่ผมแค่จะบอกว่าคอนเทนต์หลักณปัจจุบันใน patch release ที่น่าจะเป็น challenge ที่สุดของ patch release เนี่ยผมยังเล่นไม่ผ่านเลย ผมต้องปั้นทีมอีกเยอะเลยนะครับ ก็คือคอนเทนต์ Boss Event Boss Event ของเกมเกมนี้เนี่ยยากมาก คือมันคือ Boss Event จริงๆอ่ะ คือ Boss Event คือคุณต้องไปสู้กับยูตะครับ เออ อันเนี้ยตอนแรกผมแค่คิดว่าเกมนี้มันง่ายเกินไปหรือเปล่า มันไม่สนุกหรือเปล่าอะไรเงี้ย ตอนแรกผมเล่นมาเรื่อยๆนะ เออ แล้วก็ด้วยความที่ว่าผมก็เล่น gameplay มาเรื่อยๆนะครับ คือ gameplay โดยรวมทั้งหมดทั้งมวลอ่ะ ผมจะสรุปง่ายๆเลยคือ มันจะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น ที่ยากเนี่ยจะมียากช่วง Leaf Village เนี่ย ตั้งแต่ Leaf Village ขึ้นไปเนี่ยจนถึง Z City เนี่ย มันก็จะแอบมียากนิดนึง ซึ่งทุกคนสามารถผ่านได้ ถ้ารู้ trick หลังจากนั้นเนี่ยไอ้พวกโหมดอื่นๆเนี่ยมันจะง่ายหมดแล้ว ง่ายหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Challenge หรือว่าจะเป็นด่าน story อะไรอย่างนี้ คือความน่าเบื่อคือคุณจะต้องไปหาของ EVO ซ้ำๆวน loop ครับ เพราะว่าเกมนี้ EVO ของใช้เยอะมาก พวกของ EVO ในการเอามา EVO แล้วก็อีกอย่างคือความน่าสนใจของเกมเกมนี้ก็คือคุณไม่จำเป็นต้อง EVO Mystic อย่างเดียว เพราะว่าพวกตัวละครต่างๆเนี่ยอย่างเช่นทันจิโร่จากสีม่วง EVO ขึ้น Mystic ได้ หรือว่าเนี่ยอันนี้ EVO ขึ้นสีทองนะครับ เนี่ยอย่างเช่นจีนอสก็จะขึ้นสีทอง ซึ่งตัวละครสีทองในเกมนี้มันสำคัญนะ ตอนผมเล่นเนี่ยมันอาจจะไม่สำคัญมากนะ ตอนแรกคิดว่ามันไม่สำคัญมาก แต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งผมถึงได้รู้ว่าสำคัญนะครับ เพราะมันราคาถูกกว่า ตัวละครสีรุ้งแต่ตัวละครสีรุ้งมันก็จะมีตัวละครที่เป็นต้นเกมเหมือนกัน ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความสามารถความแตกต่างอะไรอ่ะเราต้องมาเล่นอีกทีนะครับ คือเกมอ่ะมันมีคอนเทนต์ให้เล่นเยอะมากๆใน patch release นะ แต่ความน่าเบื่ออย่างเดียวเลยที่ผมบอกคือผมไม่ชอบก็คือมันเป็นการ loop AFK ครับ อันนี้คือชัดเจนเลยมันเป็นการ loop AFK แน่นอน เพราะว่าการที่คุณจะหาของ crafting มา craft สิ่งสิ่งหนึ่งได้เนี่ย อย่างเช่นผมจะมาหา Call of Siren เนี่ย อันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่ง คือคุณสามารถกดได้เลยนะครับว่าคุณจะหาของได้จากที่ไหน Ranger Crystal หาจากที่ไหนคุณกดเข้าไปเลย มันจะบอกหาจาก Challenge นะ Energy Vial เนี่ยหาจากไหน เนี่ยมันจะขึ้นเป็นภาพเลยว่าเออหาจาก Act 3 Green Planet นะ อันนี้ดีมาก อันนี้ดีมาก อ่ะ กลับเข้าเรื่องก็คือของต่างๆที่มันใช้เยอะ อย่างเช่นของ XP อย่างเช่นอ่ะผมจะ Evo Berry อ่ะ ผมจะต้องไปหาถั่ว 100 อันอ่ะ ผมจะต้องไปวน loop ลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ จนกว่าถั่วจะครบ 100 อัน ก็คือไป AFK ลงด่านนั้นเรื่อยๆวน loop ซึ่งเกมเขาน่าจะบังคับให้มันเป็นแบบนั้น แต่ตัวผมอ่ะไม่ค่อยชอบระบบอะไรที่มันเป็น AFK ขนาดนั้น มันจะคล้ายๆกับ Simulator แต่มันมากบด้วยอะไรรู้ป่ะ หลังจากที่เกมมันบังคับให้คุณจะต้องไป AFK หาของเยอะๆๆๆๆเพื่อมา Evo Crafting ตรงเนี้ย เนี่ย Evo ของต่างๆ เนี่ย ที่เอามาขึ้นเนี่ย อย่างเช่น Saber เนี่ย Saber มันจะอัปเกรดมาเป็น Saber Alter เห็นปะโดยใช้ดาบ ซึ่งดาบเนี่ย มันจะต้องไปหาอะไรบ้าง เห็นปะไม่ใช้ของเยอะมาก Flame Seal Tag ก็ต้องไปลง Demon Forest Act 1 Nightfall แล้วก็ต้องไปลง Wucha Village นะครับ แล้วก็ต้องไปรอดูอีกนะว่ามันจะ drop ไม่ drop นะครับ แล้วก็ Ranger Crystal เนี่ย มันก็จะวน loop มาใน Challenge คือเกมอ่ะมันไม่ได้ทำให้คุณสามารถที่จะหาอะไรได้ทันทีทันใดอ่ะ คือมันต้องรอด้วยอย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูตอนนี้นะครับ ไอ้ที่ผมพูดเยอะพูดแยะอะไรขนาดนี้คือผมอยากให้ทุกคนรู้นะว่าผมเล่นมาเยอะแบบระดับหนึ่งเนี่ยก็คือ 24 ชั่วโมงอ่ะผมก็เลยอยากให้ทุกคนเห็นหลาย ๆ อย่างที่ผมเล่นจริง ๆ นะเนี่ยเห็นปะคือเหรียญมันยังไม่มาแต่มันมาเป็น stat key ที่เอาไว้ทำ stat potential อ่ะเนี่ย1 2 3อันอ่ะแปลว่าคุณก็ต้องรอชั่วโมงต่อไปครับ มันจะเปลี่ยนทุก ๆ ชั่วโมงนะ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะสแปมลงหาอะไรซ้ำๆได้ แต่คุณจะสามารถสแปมลงหาอะไรซ้ำๆได้ใน 1 ชั่วโมงนั้น อย่างเช่นคุณจะหาไอเหรียญ EVO ของ Challenge เนี่ย คุณก็สแปมใน 1 ชั่วโมงได้ สแปม Ranger Crystal ใน 1 ชั่วโมงได้ แต่หมดจากชั่วโมงนั้นอ่ะมันก็จะเตะคุณออก ระบบอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยผมว่าทำออกมาดีมากครับ ก็คือสรุปแล้วง่าย ๆ เลยนะ ในส่วนของ gameplay ที่ผมจะสรุปนะครับ ผมว่าในส่วนนี้เนี่ย mechanic ที่เขาออกแบบมาดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแยก skill แยก cooldown skill แล้วก็แยกdamage การต่อยตีปกติ อันนี้ดี แล้วก็ แต่เกมณปัจจุบันอ่ะเล่นง่ายนะครับ แล้วก็สามารถ AFK ฟาร์มได้เยอะมากๆนะครับ ก็คือแบบทุกด่านเนี่ยสามารถจะ AFK วน loop ได้ ด้วยระบบ Auto Play ที่เขามี หรือบางคนเนี่ยไปใช้ Auto Click เนี่ยปุ๊บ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 เนี่ยมันสามารถที่จะเล่นซ้ำๆด่านเดิมได้นานมากๆ เพื่อหาของเดิมซ้ำๆไม่ยาก คือหลายๆอย่างเนี่ยทำไม่ยากเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่จะทำให้คุณเล่นเกมนี้ในช่วงแรกได้ง่ายเลยคืออะไรรู้ไหมระบบ Stat ครับ ระบบ Stat เนี่ยมันมีตั้งแต่ Anime Ranger ภาคแรกแล้ว แต่เนี้ยผมแค่จะบอกว่ามันเป็นระบบที่มันจะทำให้ทีมของคุณ OP ขึ้นมากๆในการลงด่านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเงินในช่วง max ตอนที่เริ่มเกมอะไรเงี้ย คือคุณสามารถที่จะอัปเกรดเหมือน user ของตัวเองให้เก่งมากกว่าคนอื่นได้โดยการที่มาเพิ่ม cap เงินตอนแรก มาเพิ่มการ generate เงินให้เงินเพิ่มขึ้นไวขึ้นอะไรเงี้ย การปล่อยตัวออกไปต่อสู้กับพวกศัตรูในเกมอ่ะมันก็จะทำได้ไวขึ้น เหมือนผมเนี่ยลงไปเล่นง่ายเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าตัวผมเนี่ย มีเงินที่เยอะแล้ว อันนี้มันเรียกได้ว่าเป็นระบบ OP ที่จะทำให้ตัวละครหรือ ID คุณเก่งขึ้น แต่ในส่วนของการพัฒนาตัวละครก็จะแยกกันอีกที เนี่ยระบบมันเยอะมากๆ แล้วผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นระบบLINE Ranger ปกตินั่นแหละ แต่ผมสนุกนะ ผมเล่นมาสักพักแล้วก็สนุกมากๆ แล้วก็ไม่เจอ bug ไม่เจออะไรเลย แล้วก็ของในช่วงแรกเนี่ยเขาแจกเยอะมากๆ แต่แจกเยอะมากๆเนี่ยก็ใช้เยอะมากๆเหมือนกัน ซึ่งมันก็โอเคระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูเกี่ยวกับระบบของ System อีก System ในเกมนี้ตอนนี้เขาแทบจะรวมพวก TD ต่างๆ มาอยู่ในเกมหมดเลยเว้ย คือให้เราแม่งทำให้หมดเลยอ่ะ คือใส่มาหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Limit Break Limit Break เนี่ยต้องใช้เวก้าพังนะ2ตัวในการจะ limit level ให้เลเวลของเราเนี่ยขึ้นไป อย่างเช่นมันตันที่ 50 Limit Break level คือขึ้นไป 51 52 อะไรอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ Stat Potential เนี่ย โอ้โห Stat มันเยอะมากๆ แม่งใช้ของเยอะโคตร อย่างเช่น เนี่ย ผมมี War t i n e 110%ใช่ไหม ผมอยากจะ reroll อ่ะ ผมจะ re damage แล้วกัน ได้เป็น A บวก อะไรอย่างนี้ Warless หรือว่าไอ้ Wartiness ที่เป็นปกติของ TD ก็จะหายไปนะครับ ค่าศัตรูตัวหนึ่งก็จะได้ Wartiness มานะครับ แล้วก็ต่อมาครับในเรื่องของ trait ก็มี ซึ่ง trait ผมบอกไปตอนต้นคลิปแล้วนะว่าหายังไงนะครับ เนี่ย อย่างเช่นผมจะสุ่มให้อิตาโดริยูจินะครับ อ่ะ ซึ่ง trait มันเยอะมาก เพราะว่ามันไม่เหมือน TD นะ คือมันมีความหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นเลือดนะครับ ความถึก ระยะ พลังโจมตี อ่ะ เนี่ยเห็นปะ ลด cost ในการที่จะกดปล่อยตัว unit ออกไป แล้วก็ Joker อับลา unit ก็คือมันจะมีแบบเป็น stat ทั้งแบบเพิ่มระยะ เพิ่มความเร็ว แล้วก็เพิ่มโจมตี แต่จะเพิ่มอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็น Blitz อ่ะ Millionaire เนี่ย โอ้โห ลดอัพถูกมาก เลือดเยอะ Juggernaut แล้วก็ damage boost อันนี้ก็จะเป็นเซราฟครับ เซราฟที่ผมไม่รู้เพิ่มอะไรบ้างนะ คือผมเพิ่งได้มาอันเดียวนะครับ ก็คือผมเพิ่งได้ OP Trade มาอันเดียวเท่านั้นนะครับ เพิ่งได้ OP Trade มาอันเดียว ทุกคนดูดิ ระบบหน้าต่างอะไร ดีหมด ดีหมด ดูคุณดู detail all อ่ะ เนี่ย มันบอกรายละเอียดหมดเลยครับธาตุอะไร ชื่ออะไร อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถเลื่อนอ่านได้หมดเลยครับ วาง limit ได้กี่ตัว cooldown 15 วิ เวลาส่งออกไป Attack Critical Rate เท่าไหร่ อัตราหลบ อะไรเงี้ย คือเกมมันแบบ เรียกได้ว่า เนี่ย มีระบบเกียร์ เนี่ย เกียร์เนี่ย เห็นไหมใส่แล้วเพิ่ม damage ลด cooldown อะไรหลาย ๆ อย่างให้เพื่อน ๆทำเยอะมาก ๆ แล้วก็ระบบ curse ที่หลาย ๆ map ก็ทำกัน แต่แบบนี้ก็ทำเหมือนกัน ซึ่ง curse เนี่ย อ่ะ ผมลองกดดู เฮ้ย อันนี้ curse ดี มันกลายเป็นนิ้วที่ไม่ต้องสูญเสียอะไรแล้วเพิ่ม 2 อย่าง อ่ะ ไม่ใช่ แต่อันนี้วิ่งเร็วขึ้น โจมตีเร็วขึ้น แต่แย่ ๆ ก็มี เนี่ยลบ2อัน อ่ะลบ2อัน เนี่ยสวยแล้ว ก็ต้องไปหานิ้วมา ซึ่งนิ้วก็จะหาได้จาก challenge หรือการลง Boss Event ซึ่งอันนี้แหละยากที่สุดตั้งแต่เล่นมาแล้ว ผมยังปั้นทีมไม่สามารถที่จะลงสู้กับยูตะได้เว้ย มันคือความสนุกตรงนี้แหละ ตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเกมมัน AFK เบื่อเบื่อหรือเปล่า มัน AFK idle วนซ้ำๆหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ผมก็เล่นหมดแล้ว แต่ผมลืมไปว่าเฮ้ยยังเหลือ Boss Event นี่หว่า ซึ่งถ้าเขาเนี่ยในอนาคตเนี่ยอัปเดตเนี่ยคือเขาทำให้ทุกอย่างมันง่ายเลยเว้ย แต่มีหนึ่งอย่างที่ยาก ก็คือคุณจะต้องไปปั้นทีม เพื่อจะมาหาของไปเสียเวลาหาของเพื่อมาสู้กับด่านนี้ผมว่ามันก็สนุกดีนะ มัน make sense มากๆ เพราะยูตะแม่งเก่งโคตรเลยอะแล้ว 0.1% ในการ rate drop อะมันคือตัวที่ผมรู้สึกว่ามันก็สนุกดีนะ คือคุณต้องไปปั้นทีมมาสู้กับบอสจริงๆอะมันคือบอสอีเวนต์ก็คือคุณต้องไปสู้กับยูตะ ถ้าเป็น TD มันคือการฆ่าบอสตัวนั้นให้ได้ถูกป่ะ แต่อันนี้คือคุณต้องฆ่าแบบ คือแบบคุณต้องต่อยกับยูตะให้ชนะเอาง่ายๆ แล้วผมก็เล่นก็สนุกสนุกสนุกนะครับ แต่ผมยังไม่ผ่านนะ มันยาก มันยากเพราะว่าทีมผมอะยังไม่อีโวตัวไหนเลย เพราะว่าผมอะอีโวตัวเดียวก็คือโอคารุนครับ ผมอีโวแค่โอคารุนเท่านั้น เพราะผมเบียวครับ ผมเบียวแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเลย ผมเบียวโอคารุนครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองลงให้ดูนะ แต่ผมบอกเลยไม่ผ่าน เพราะมันยาก มันต้องใช้เวลาฟาร์มเพิ่มขึ้น ใช้เวลาฟาร์มหนักมากอะ คือเกมนี้จะใช้เวลาฟาร์มหนักมาก ซึ่งผมบอกได้เลยนะว่าใครชอบ AFK มันคือ AFK แน่นอนอยู่แล้ว ในช่วงของการฟาร์มหาของอะไรต่างๆนะครับ ด้วยระบบ auto play แต่ถ้าสู้กับบอสตรงนี้คุณต้องวางแผนดีๆเว้ยว่าคุณจะปล่อยตัวอะไรก่อน แล้วทีมคุณพร้อมขนาดไหน แล้ว stat ในตอนเริ่มต้นเนี่ย คุณมีการอัพอะไร generate เงินเยอะไหมเลือดบ้านเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ คือผมแทบจะไม่ได้อัพเลือดบ้านเลยเว้ย เนี่ยอ่ะมันจะมีระบบที่อัพให้ไอ้นี่เก่งขึ้นด้วยนะ เนี่ยผมก็อัพซนจินบูก่อนเลย ผมปล่อยซนจินบูไปก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันต้องวางแผนนะทุกคน มันจะมีตัวถูกด้วยอย่างเช่นตัวต้นเกมอ่ะผมจะปล่อยตัวต้นเกมออกไปก่อนแล้วกัน3ตัว เห็นไหมแรกๆไอ้พวกนี้ก็จะเก่งแหละ แต่บอสก็ตีแรงเหมือนกัน มอนก็ตีแรง อันนี้ดากอนตีเบาเห็นปะตีแค่677เองอ่ะ ผัดกันปล่อยออกไปก่อนครับ คือทุกครั้งเนี่ยเอาง่ายๆคือมอนที่เจอครั้งแรกอ่ะมันจะกด skill ทันทีแล้วมันก็จะ cooldown อันนี้ cooldown 40 วิอ่ะซงจินวูมันก่อนจะตีครั้งอ่ะคุณดูดิ เลือดมัน 700,000นะทุกคน ถ้า damage คุณไม่เยอะอ่ะแล้วมันตี 2.20K อ่ะแล้วเลือดมอนผมเนี่ยเห็นไหมอย่างเช่นโบลี่อ่ะเลือดแค่ 5.87 เองอ่ะโดนต่อยทีเดียวก็ตัวแตกแล้วอ่ะ เนี่ยแล้วคุณก็ต้องบริหารเนี่ยถ้าทีมคุณไม่พร้อมพอคุณจะไม่มีเงินมาอัพอะไรพวกนี้เว้ย เนี่ยทุกคนมันจะมีแบบวิธีการเล่น synergy ของตัวเองวิธีการผ่านด่านอะไรของมันเองนะครับ ซึ่งเราต้องปล่อยมอนออกมาเพื่อฆ่ายูตะให้ได้ อันนี้บอกเลยนะว่าหลังจากที่ผมง่ายมานานทุกคอนเทนต์น่ะง่ายมานานอันนู้นง่ายอันนี้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ เช่นนี้ยากสุดแล้วยูตะเลือด700,000นะทุกคนผมต้องพยายามตียูตะให้ตายเว้ยแล้วโดยการที่สแปมตัวออกมาเยอะๆๆๆๆซึ่งถ้าบอสอีเวนต์นี่ไม่น่าจะใช้ตัวสีทองได้นะถ้าผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีตัวสีทองที่เก่งกว่าตัวลุงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่รู้ว่าเขาออกแบบ mechanic อะไรเชิงลึก อะไรเพิ่มเติมมายังไงนะครับ เนี่ย แล้วกว่าจะจบด่านหนึ่งอ่ะอันนี้แหละผมว่ามันเป็นอะไรที่สนุกที่สุดแหละกับการเล่นด่านแบบนี้นะคือช่วงแรกมันคือช่วงของการฟาร์มปลดคอนเทนต์แล้วก็ อะไรอย่างนี้แต่ผมว่าพออัปเดตมาใหม่มันก็จะมีด่านที่มันยากกว่ามันอาจจะมี raid อาจจะเล่นหลายทางหรืออะไรอย่างนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็คือเห็นปะไม่ผ่านคือผมจะต้องไป evo โบลี่ก่อนอัพโบลี่ให้ตันก่อนแล้วก็ evo ซงจินวูแล้วก็ เวลซงจินวูให้เวล50ก่อนนะครับแล้วก็ตัวอื่นๆอะไรเงี้ยก็ต้องปั้นเพื่อเอามาสู้กับยูตะตอนนี้มันไม่ผ่านแล้วเห็นปะเพราะยูตะมัน OP แล้วอ่ะมันฟันทีแบบเนี่ยดูดิ cri damage 500 cri chance 25มีอัตราหลบเนี่ย 80% น่ะตัวมันเก่งมาก คือคุณจะต้องใช้ทีมที่พร้อมมากครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดว่าพวก content story อะไรเงี้ยแม่งง่ายหมดอ่ะแต่กลายเป็นว่าพอแม่งเจอด่านยูตะเนี่ยโอ้โหแม่งยากแบบยากมาก แต่สนุกนะคือผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะปั้นทีมยังไงให้มันผ่านด่านนี้ได้นะหลังจากที่เราเบื่อมานานคือเล่นไปพักนึงตอนแรกเลยทำไมมันเบื่ออย่างมันง่ายจังหลายๆอย่างพอเจออันนี้เข้าไปปุ๊บ ยาก <laughs> ยากแล้วคือเนี่ยถ้าเราดันยูตะคืนไปไม่ได้เนี่ยมันก็จะดันเรามาเรื่อยๆเว้ยพอมันดันเรามาเรื่อยๆเนี่ย เราก็โดนมันเปรี้ยงเดียวอ่ะเลือดบ้านอ่ะแตก เนี่ยแล้วเรื่องของการบริหารเงินในการอัพทำให้ความสามารถของ unit เราอ่ะเก่งขึ้นอ่ะก็สำคัญเหมือนกัน อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน นั่นแหละหลักๆแล้วนะครับ release เนี่ยใครที่จะมาเล่นอ่ะผมบอกเลยนะ ว่ามันคือเรื่องของคุณต้องปั้นทีมมาชนะบอสอีเวนต์ให้ได้นี่แหละหลักๆเลยแค่นั้นเลยครับ นะทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็เป็นทีมที่คุณจะลองจัดมาแล้ว ตัวละครอะไรต่างๆนะผมขอพูดอีกเรื่องนึงคือตัว map มีความเป็นตัวของตัวเองระดับหนึ่งครับ รู้จักได้ไง คือเขากล้าที่จะเล่นอะไรปั่นๆ ผมแค่จะเอาอะไรให้ทุกคนดูแล้วมันเป็นเรื่องมันคือเรื่องจริงนะ ตอนแรกผมนึกว่าแบบเขาทำปั่นนะครับ เรื่องจริงนะครับ Sneak Peek ตัวนี้คือเรื่องจริงนะ คืออะไรรู้ว่า อันนี้คือ shiny โซนจินบูจริงๆครับ ในเกมมันเป็นงี้จริงๆ อันนี้ shiny ไอ้ไม่ใช่ shiny โกโจ ไม่ใช่โซนจินบู shiny โกโจ แล้วทุกคนอาจจะตลกแล้วแบบเฮ้ยพี่ก็เอาลงรูปมาเป็นโมเดลอะไรตลกหรือเปล่า ไม่ใช่ในเกมมันเป็นตัวนี้จริงๆ แล้วผมรู้สึกว่าไอ้ที่ผมชอบ มันปั่นดี ตอนแรกแบบจะทำให้เกมมันเป็น official อะไรไหม ไม่ใช่ คือทีมงานเขาเนี่ย แม่งปั่นทุกคน คือเรียกได้ว่ามันแบบให้ผมพูดอ่ะ มันเป็นทีมงานที่ติดปั่น แต่แบบติดแบบติดปั่นนั่นแหละ ปั่นแบบตลกตลกอ่ะ ซึ่งมันทำจริงไง หลาย ๆ อย่าง ดูอย่างเช่นอิตาโดริยูจิผมก็ได้ อันนี้ของผมเป็น shiny นะ ผมโชคดีด้วยแหละ เพราะ rate อัตรา shiny เกมนี้มันออกง่ายครับ มันไม่ได้ออกยากเนี่ยยูจิ คุณดูยูจิดิ เห็นปะ ตาจุดอะ ตาจุด เท่ปะ เอ้ยเป็นไง cosmetic สวยเกมนี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกัน ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรอีก หรือสงสัยอะไรเนี่ย อยากจะถามผมก่อนที่เกมจะเปิดเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างได้ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมเกมนี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันส่วนตัวผม enjoy มากๆนะ ผมก็อยากให้เพื่อนๆลองเข้ามาเล่นในวันที่ 16 ที่จะเปิดตัวนี้ดู แล้วลองมาบอกกันครับว่าเกมเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ขอแอบบอกอีกนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ทางทีมงานเขาเตรียมอัปเดต 1 ไว้เป็นที่เรียบร้อยครับ คืออัปเดตต่อไปนั่นเอง ก็มาคอยดูครับว่าอัปเดตต่อไปเนี่ยจะเป็นการ์ตูนเรื่องอะไร แต่ณตอนนี้ครับ unit ที่ขึ้นมาในเกมเนี่ยเยอะมากๆ ทุกคนสามารถที่จะมาหาได้ แล้วเอาไปลองลงดันนู่นนี่นั่น หรือจะเอามาปั้นก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย